อืม นักล่าเห็ดของแท้ ต้องเตินซ่อน
นี่ นี่
สวัสดีตีสี่ห้าสิบเอ็ดจ้าทุกคน มื้อนี้นะคะ ได้ตื่นแต่เช้ามาหาเห็ดจ้า ไต่โคมมาเลย มืดแรงจ้า มาแต่ก่อนฟ้าสว่างเลยจ้า
ปีมันเหงา
และนี่ก็เป็นเทื่อแรกเด้อจ้าที่ได้เข้ามาไต่เห็ดตอนกลางคืนจ้า
บ่
ปกติจะเข้าป่าหาเห็ดแค่ตอนกลางวันจ้า มื้อนี้มาเปิดประสบการณ์ใหม่จ้า
จ้าโอ้เห็นบ่คุณ
เห็ดเป้าหมายที่เราหามื้อนี้ก็คือเห็ดระโงกจ้า
เห็ดยังวุเห็ดเห็ด
เป็นเห็ดที่แซ่บที่สุดในบรรดาเห็ดป่าเลยจ้า
นี่เลยล่ะ
และที่เก็บอยู่นี่ก็คือเห็ดดินจ้า กินได้แล้วก็แซ่บคือกันจ้า
หาหมูมันน่ะ
นี่บ่
เออให้เห็นแล้วงอกไง้
โอ จิ้มไหมอังจิ้มให้เบิ่งด้วยนี่
ถ่ายแล้ววะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นี่กูหากินมันบุเตะอย่าอย่าส่องใส่ไฟเลยเออขยับขยับไฟนิดนึงค่ะ ขยับไฟบ่เป็นขยับคน
โอ้ จิ้มจิ้มบ่เลิกนะ
โซ่เนี่ยค่ะ
จิ้มบ่เลิก นะ
ตานส่วน
ฟ้อนขึ้นใหม่เดะนี่
หากินมันอีกแล้ว
เพราะว่าคน
หอม
คนย่างเบิดคืน
หอมได้นี่
หอมจิ้มบ่เลิกนะลืมลืมจิ้มบ่เลิกปานใด
โอ้
อืม
เห็ดละโงกต้องอยู่แบบนี้นะ
เออ
ไข่มันนะ
หาหมู่มันโลด
อ๋อ
ต้องเห็นจั่งซี้ นี่
ว้าว
เห็นบ่นี่
ว้าว ก็เหลียวเห็นว่ะต้นซ้อน
นี่ นี่
ปาด
เห็นปะ
แสบๆเลยรุ่นนี้ คือเหลียวเห็น
นี่ขาวๆ
หัว เออ
ขาวๆอันนี้เสือนก็เอาไว้
อืมก็หมาน เอาแม่บัว กินเลยกินเลย อืม นักล่าเห็ดของแท้ ต้องเห็นเห็ดในความมืด <laughs> บ่ธรรมดา ใส่เบิ่งรูปเบิ่งในตาด้วย
<laughs> บ่มี อย่ามาหาทาย แต่มันบ่มี นำ
มันก็ต้องเดี๋ยวมันก็มีไปเรื่อยๆเบิ่งกูมีแต่เห็ดแหละ เห็ดขม
เอาอิหยัง เอาเอาอยู่ซุวัน
มันกินได้อยู่บ่
บ่
เอามันกินบ่ได้เอากูคือเก็บอ่ะ
เออ เอาทิ้งไปเลย
หนักตาตัวนี้
เก็บเห็ดอิหยัง
เก็บเห็ดไตเบียร์
บ่แม่นเห็ดขมบ่
เอามันบ่แม่นบ่
บ่
อันนี้เห็ดยังเนี่ย
โอ้ยเห็ดตายเบี้ยตัวน่ะแหล่ๆนะ
เอาตายแล้วเอาตายแล้ว
บ่แม่นเห็ดขม
เอาตายแล้ว
ว่ามันเอาเห็ดขมนะ
นานเอาไปเบื่อแยกเก๋เราบัดกูบาด ยังไม่ออกจากปากกูก็บาปแล้ว เอาไหมเอาไหม เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดนั่งกินเป็นแล้วกันเนาะ
เห็ดไก่เบี้ย ว่ามันเห็ดขมนี่
จักหน่อยก็เต็มตา
เฮ็ดผีหมกบ่ติ
หันบ่บอกนี่เต็มตาได้นี่ ไม่สิเอาซื้ออยู่เหรอ บอกเอาไปเบื่อยายเก๋ ตายตาย
มันออกห่างแล้ว ออกห่าง
ได้
<laughs> โม ซองป่านหาเอง โอ้บุเตะจัดการเลยค่ะ
นี่วะ
เออเอาเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ บุเต้นักล่าเห็ด ว้างามเด้นี่กำลังพอดี
อืม
เออ
ออกเป็นเปลี่ยนสิล่ะ
เออ เป้าหมายของเราต้องได้จักดอกแล้ววะเห็ดละโงก เอาแต่เห็ดตายเบื่อนี่กับเต็มตาแล้วนี่ <laughs>
เห็ดเห็ดขนกันนั่น
บอกสู่แม่ตู่ฟังแม่ตู่คือสีหัวเนาะ <laughs> ใส่แนวใดติ โอ้ยฝุ่นถิ่มไว้โคกฝุ่น โอ
อืม้หัวตะมาบ่
จ้ะ
น่าไปอยู่
อืม
เบิ่งเดือนนี้ดูดิ
แต่มาเบิ่งไง
มันซิมมันนี่หา
โอ้ นี่คุณนะ ทีมงานลาเห็ด
ไปฟังทีกัน
หกโมง สามนาที โอ้ <laughs> สวยงามค่ะ เอาดอกที่สี่จ้า กินได้บ่บุเอาไปสักก่อน กินได้บ่น้อกินได้บ่น้อ เห็ดดินจ้า เห็ดดิน อีกว่ะ จ้าจ้า เห็ดดินอีกแล้วโอ้มื้อนี้มันเห็ดดิน ดากเปื่อยยังไงกินได้อยู่กินได้อยู่
มีพอเฮ็ดเบียกเลย
<laughs> อัน ก่อนสิเข้าบ้านก็ค่อยเลือกให้แหน่เด้อ จักอะไรกินได้กินบ่ได้ส่งเป็นเห็ดเก็บอย่างเดียว
แต่ผู้พ่อยังตื่นเนาะคนคือบ่เห็นว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวไปซ้ำนี่ซ้ำพ่นที่เป็นแบบนี้
อย่าพอเด้จั่งซั้น
คือบ่เห็นว่าซั่น
อืม มันเป็นของเฮา มันเกิดมาถาเฮา
ตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิพาไปโคกใหม่จ้ะ รับรองว่าเห็ดหลายกว่าเก่า ฟินกว่าเก่าอีกจ้า แต่ขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่ อี พี หน้าจ้า
โอ้
แม่นเด้อพุ่นเห็นบ่เบิ่งไข่เบิ่งไข่นั่นเด้อพุ่น
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งสินับ <laughs> อันซ้อนอีหลีใหญ่ส่ำหน้าคนแล้ว
เอาอย่าเพิ่งให้เป็น
ปานนี้ได้บ่คะ ว้า